กำไรที่20%เปิ้นลดกำไรลงมาแล้วเปิ้นทำได้ของเปิ้นอันนี้แล้วแต่ต้นทุนผู้รับเหมานะคะ
อือฮึ
ก็เฮาก็จะขอเปิ้นจะอี้
ครับ
อีเนาะแต่ถ้าเปิ้นทำบ่ได้จริงก็บ่ได้แต่วิธีการเฉพาะเจาะจงถ้าต่ำกว่า89มันทำบ่ได้
อืม
เขาจะหาวิธีใดที่สามารถทำได้มันก็จะมีช่องของมันอยู่ว่าเปิ้นยกเว้นอันหยังก็จะได้อันนั้นก็คือวิธีการที่เขาอยากจะได้ให้ผู้รับเหมาได้เร็วและสามารถดำเนินการตามโครงการที่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้นะคะ
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพราะจริงๆแล้วอยากให้ประโยชน์ลงกับเจ้านา
อือฮึครับ
ลงกับเจ้าบ้านอยู่แล้วแต่ในเมื่อ ห่วงระยะเวลาและหลายๆอย่างมันบ่ได้จริงๆก็คือคงต้องยอมอะค่ะ
ครับ
ก็คือต้องยอมคืนงบอย่างเงี้ยค่ะ เนาะถ้าถึงฝืนทำไปเนี่ยมันอาจจะมีอย่างที่ผู้รับเหมาทำมาได้หลายอย่างถ้าเกิดการปรับกันอย่างขึ้นมาสมมติว่า มันก็ค่อนข้างจะ พอสมควรแต่ตอนนี้ก็ดีตรงที่มีมาตรการช่วยเหลือผู้รับจ้างโดยเฉพาะถ้าปรับเป็นสีเนาะค่ะตามหนังสือต่างๆเนี่ยก็ยังพอจะทำเนากันได้อยู่
อือฮึ
มันหลายๆอย่างมันก็ เอาเข้ามาประกอบเนาะค่ะ
เอ๊ะใน